ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่77มีพระบาลีว่าปวิวิตโต แปลว่าผู้สงัดแล้วจากการรบกวนแห่งกิเลส ถ้าว่าที่จริงแล้วพระบาลีนี่มันก็มีแต่เพียงว่าสงัดแล้วเท่านั้น แต่ที่เมื่อไม่รู้ว่าสงัดแล้วจากอะไร ก็ขยายความ ให้เต็มไปเลยว่าสงัดแล้วจากการรบกวนแห่งกิเลส เมื่อไม่มีกิเลสก็บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นพระพุทธคุณข้อนี้ สงเคราะห์ไว้ในพระบริสุทธิคุณ สงัดแล้ว ไม่มีอะไรรบกวน ที่ถามว่า ไอ้ที่รบกวนนั่นคืออะไร ตอบว่าไอ้ที่รบกวนนั่นแหละคือกิเลส นี่จะต้องคิดให้ละเอียด คือขอร้องว่าต้องคิดอย่างผู้มีปัญญา หรือฉลาดสักหน่อยจึงจะเข้าใจไอ้หลักสำคัญข้อนี้ ที่มันจะมีอยู่ เป็นอย่างเดียวกันหมด ว่ามันไม่ใช่มีอะไรนอกจากกิเลส ที่เป็นตัวเรื่องตัวเหตุที่ทำให้เราเดือดร้อน แต่เรา ไม่เข้าใจอย่างนั้น เราไปมองเห็นเป็น ของภายนอกรบกวน เช่นเสียงรบกวน มันก็ว่าเสียงรบกวนแล้วกูทำสมาธิไม่ได้ นั่นมันไอ้ชาติโง่ มันไม่รู้ว่าที่มันทำสมาธิไม่ได้เพราะเสียงรบกวนเพราะว่ากิเลสของมันออกไปรับเอาเสียงนั้นมาเป็นคู่ปฏิปักษ์คือคู่รบกวน หรือว่าจะให้มันเล็กมากกว่านี้ว่า แมลงหวี่ มันตอมตาเรื่อยเพราะมันชุม นี่คนก็จะพูดว่าแมลงหวี่มันรบกวนแล้วมันก็โกรธขึ้นมา ตะลึงตึงตัง แต่ที่จริงมันไม่ใช่แมลงหวี่รบกวนมันกิเลสของคนนั้นมันรบกวนคือมันความโกรธแมลงหวี่หรืออะไรก็สุดแท้ มันรังเกียจว่าแมลงหวี่นี่สกปรกบ้างอะไรบ้างมันก็ กลัว แล้วก็หาว่ารบกวน คนธรรมดาพูดก็จะพูดว่าแมลงหวี่รบกวน แต่พระอริยเจ้าท่านพูดท่านจะพูดว่ากิเลสมันรบกวนเพราะมันได้เกิดกิเลสเกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรรบกวน ถึงความเจ็บปวดก็เหมือนกันถ้าเจ็บปวดเป็นแผลที่นั่นที่นี่กลัดน้องอะไรก็ตามเจ็บปวดอยู่ก็ จะพูดว่าไอ้ความเจ็บปวดรบกวน แต่ที่จริงกว่านั้นแล้วกิเลสที่มันรับเอาหรือมันยึดเอาไอ้ความเจ็บปวดนั่นต่างหาก ที่มันเป็นผู้รบกวน ขอให้มองดูจนกระทั่งมองเห็นว่า ถ้าไม่มีกิเลสแล้วไม่มีอะไรกวนได้ ไม่มีอะไรรบกวนได้ จะไม่รู้สึกเป็นทุกข์เป็นความทุกข์ที่เกิดมาจากความรบกวน เพราะคำว่ารบกวนนี่เรามีความหมาย สูงไปถึงกับว่ามันเกิดความทุกข์ ถ้าทุกข์ไม่ได้ก็ไม่มีอะไรรบกวน เราจะต้องดูให้เห็น กว้างออกไปว่าในทุกอิริยาบถก็ทำได้ไม่มีการรบกวนนั่งนอนยืนเดินอิริยาบถไหนก็จะไม่รู้สึกว่ามีการรบกวน เวลาเช้าเวลาเที่ยงเวลาเย็นเดือนปีอะไรก็ตามมันไม่ได้รบกวน ที่นั่นที่นี่ที่ไหนก็ไม่รบกวน ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะไม่เกิดการรบกวน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็จะไม่ ให้เกิดความรบกวน ถ้ากิเลสมันไม่ได้ออกมา รับเอา เรื่องนั้นๆมาปรุงกันเป็น ตัวกู้แล้วก็ไม่ได้อย่างที่กูมันต้องการ สรุปความข้อนี้ว่า ไอ้ความรบกวนสิ่งรบกวนอะไรนั้นมันคือตัวกิเลส ที่ออกไปรับเอาสิ่งนั้นมาเป็นคู่ ปฏิปักษ์และรบกวน ถ้าปราศจากสิ่งเหล่านั้นก็เรียกว่าวิเวก ที่นี่มาดูคำว่าวิเวกกันต่อไป วิเวกนี่เอาความหมายอย่างกำปั้นทุบดินหรือว่าทื่อๆตรงๆทางตัวหนังสือว่ามัน เดี่ยวหรือหนึ่งหรือเดี่ยวคือไม่มีสอง ไม่มีอะไรมาเป็นสิ่งที่สองบุคคลที่สองที่จะมากระทบกระทั่ง ทางตาหูจมูกลิ้นกายอย่างนี้เรียกว่าวิเวก เมื่อจิตมันวิเวกมันก็คือไม่รับอารมณ์อะไรเข้ามาเป็นเครื่องรบกวน มันเหมือนกับอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งทีเดียวไม่ใช่อยู่โลกนี้ที่เต็มไปด้วยความรบกวน แม้ว่าร่างกายมันนั่งอยู่ที่นี่ในโลกอย่างนี้แต่จิตมันเป็นอย่างอื่น มันเหมือนกับไปอยู่ในโลกอื่นที่ไม่มีอะไรรบกวน อย่างนี้เรียกว่าวิเวก แม้ที่สุดแต่กายวิเวก มันก็ต้องเกิดความรู้สึกที่ไม่มีอะไรรบกวน ถ้าเราจะตัด ความรู้สึกต่อเสียงต่อรูปอะไรออกไปเสียได้มันก็ไม่มีอะไรรบกวน แม้ว่ามันมีอยู่ตรงหน้า หรือว่าข้างๆ สำหรับจิตตวิเวกนั่นไปอยู่ในสมาธิเสียอะไรก็รบกวนไม่ได้ แต่ว่าไอ้กิเลสวิเวกวิเวกจากกิเลสนั่นต้องทำให้หมดกิเลส ซึ่งจะไม่มีอะไรรบกวนโดยสิ้นเชิงโดยทุกวิถีทาง เรียกว่าเดี่ยวหรือหนึ่งอยู่ได้ตามลำพังของจิต ก็เรียกว่าวิเวกได้ทั้งนั้น นี่พระองค์ทรง สงัดคือวิเวก จาก สิ่งรบกวนโดยประการทั้งปวง เพราะความหมดสิ้นแห่งกิเลสนะไม่มีกิเลสเหลือ เลยเนี่ยมันจึงเกิดความรู้สึกเป็นตัวตนที่ถูกรบกวนไม่ได้ ไม่มีความทุกข์ที่เกิดจากความรบกวน พูดให้ชัดก็วิเวกจากความทุกข์ วิเวกคือพ้นคือไม่มีคือ ไม่ได้ รู้สึกอยู่ ต่อสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ วิเวกจากความทุกข์ วิเวกจากกิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นั่นน่ะ เป็นตัวทำให้ วิเวกจากทุกข์ ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ เมื่อกล่าวด้วยหลัก7ประการแล้วขอให้ระลึกนึกถึงพระพุทธองค์ว่าได้ทรงวิเวกจากกิเลสและทุกข์ คือไม่มีกิเลสและทุกข์ ทำไมมาพูดว่าวิเวกวิเวกให้มันยุ่งยากลำบาก เพราะมันมีความหมายที่น่าชื่นใจเพิ่มขึ้นมาอีกส่วนหนึ่ง ว่าวิเวก จากกิเลสและความทุกข์ ถ้าพูดว่าสิ้นกิเลสและสิ้นทุกข์มันยังไม่ไพเราะเท่า มันไม่ไพเราะเท่าที่พูดว่าวิเวกจากกิเลสและความทุกข์มันน่าฟังกว่า เราระลึกนึกถึงพระพุทธองค์ว่าเป็นผู้ เป็นอย่างนี้ คือวิเวกจากกิเลสและทุกข์ เพราะว่าระลึกถึงพระองค์อยู่เป็นประจำ ก็คือระลึกถึง วิเวกชนิดนี้อยู่เป็นประจำ ระลึกถึงเมื่อมีอันตรายก็คือระลึกถึงความวิเวกจากอันตราย ไม่มีอันตราย เข้ามาเป็นสิ่งที่สองที่จะมาต้องสัมผัส มีอันตรายก็ระลึกถึงวิเวกจากอันตรายมุ่งหมายที่จะพ้นจากอันตราย ว่าหนทางมีอยู่ทางเดียว คืออย่าไปรับเอาอันตรายเข้ามาในฐานะเป็นของกูเป็นตัวกู มันลึกซึ้งถึงขนาดที่ว่าวิเวกจากตัวกู แล้วก็วิเวกจากอันตราย ข้อที่ว่าทำตามพระองค์ ในข้อนี้ แล้วยกมือไหว้ ตัวเองได้ ทุกทีที่ มีความรู้สึกวิเวกอย่างนี้ พูดสำหรับลูกเด็กๆก็ได้ว่าเมื่อไรจิตมันสบายบอกไม่ถูก เพราะจิตมันเยือกเย็นวิเวกจากสิ่งรบกวนเหล่านี้ เราก็พอใจที่สุดบอกไม่ถูก เราก็ควรจะ ยกมือไหว้ตัวเองว่าวันนี้มีบุญจริงเว้ย นี่มันจะเป็นจุดตั้งต้น ที่ทำให้เราเกิดความพอใจ ที่จะเป็นอย่างนั้น นั่นมันจะเป็นเงื่อนต้นที่จะเกิดความพอใจในพระนิพพาน เพราะพระนิพพานนั้นเป็นวิเวกอย่างยิ่ง ถ้าเราเกิดชอบรสชาติของความวิเวกแล้วก็คือเราตั้งต้น ความพอใจในพระนิพพาน ข้อว่าทำอะไรทูลถามพระองค์ก่อน ก็เพราะจะทำอะไรจะพูดอะไรจะคิดอะไรจะตัดสินใจทำจิตให้มันวิเวกซะก่อนเถอะ วิเวกจากไอ้ความโง่โดยเฉพาะ หรือจะเรียกว่าวิเวกจากความรู้สึกที่เป็นตัวตนของตนก็ได้ ถ้าจะทำถูกพูดถูกคิดถูกตัดสินใจถูก เพราะจิตที่มันวิเวกคือเป็นอิสระนั่นเอง ข้อว่าละอายเหมือนล้มเหลวนะ คือเราทำจิตให้ปลอดไปจาก การรบกวนของกิเลสไม่ได้ เราก็ควรจะเสียใจ ว่าเรานี่มันเป็นมนุษย์ อะไรก็ไม่รู้มันยังต่ำเกินไป จะแยกความรู้สึกเลวร้ายออกจากจิตใจเสียบ้างก็ยังทำไม่ได้ ก็ละอายก็เสียใจหรือกลัว มันก็จะค่อยๆหมุนไปในทางที่จะทำได้ จะทำได้มากขึ้นในที่สุด ที่ข้อว่าตรวจสอบในลักษณะประเมินผลอยู่ตามโอกาส นี่ดูความวิเวกที่เรามีที่เราได้รับ ศึกษาเข้าใจ คิดบัญชีว่าเดี๋ยวนี้เรามีความเข้มแข็งสามารถจะเรียกความเข้มแข็งความเป็นอิสระ จากความรู้สึกเลวร้ายรบกวนต่างๆได้ สรุปให้สั้นที่สุดก็หมายความว่าเราสามารถที่จะ ปัด ไอ้ความรู้สึกเร็วๆนี้ออกไปจากจิตใจได้ทันที อย่ามัวมานั่งร้องไห้อยู่อย่ามามัวนั่งกลัวอยู่อย่ามา ทำอะไรอย่างนี้อยู่ เราจะปัดออกไปทันทีในเมื่อรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกแห่งกิเลส ทำได้ง่ายโดยอาศัย กำลัง ของสัญชาตญาณ ที่มันเกิดได้เองตามธรรมชาติ เช่นมันมีอะไรมา เกาะลงที่ผิวหนังเราที่หลังที่ไหนก็ได้ที่เราไม่เห็น แล้วก็ปัดทันที ในกรณีอย่างนี้ก็เรียกว่าปัดทันทีโดยไม่ต้อง ดูว่าอะไร ปัดทันทีแล้วก็ดูได้เนี่ย เพื่อไม่ให้ไอ้สิ่งนั้นมันทำอันตรายแก่เราเนี่ย พอกิเลสสักว่าเกิดขึ้นก็ปัดออกไปทันที เป็นอิสระจากกิเลสแล้วจึงค่อยคิดค่อยตัดสินใจคือวิธีปฏิบัติ ให้มันดีขึ้นดีขึ้น เราต้องคอยทดสอบคอยส่งเสริม อยู่เป็นประจำด้วย จะใช้คำสรุปความ สั้นๆว่า ปิดตาปิดหูปิดปากปิดจมูกนี่ อย่าให้ เป็นช่องทางที่อารมณ์แห่งกิเลส จะไหลเข้าไป ถ้าไม่มีอะไรไหลเข้าไปสู่จิตจิตก็จะยังวิเวก แล้วปิดช่องทางที่อารมณ์จะไหลเข้าไปหาจิต เข้าไปทำให้วุ่นวายขึ้นมา บทช่วยจำเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้มีว่าโอ้พระองค์ ทรงมี ความวิเวก เป็นธรรมเอก สงบสิ้นกิเลสอยู่ เมื่อภายในไม่มีเรื่อง เมื่อภายใน ไม่มีเรื่องของตัวกู้ ภายนอก สู่วิเวกได้ ไม่วุ่นวาย ไอ้คำนี้ไม่ลึกแต่ใจความมันยัง ไม่ชัด เพราะว่ากลอนมันบังคับหรืออะไรทำนองนั้น นั่นจึงต้องอธิบายกัน ทีว่าพระองค์มีวิเวกเป็นธรรมอันเอก อยู่ในพระ หฤทัย สงบจากการรบกวนของกิเลส นี่เป็น ใจความสำคัญ ที่นี่บอก ในความสำคัญ อีกอันหนึ่งว่า ถ้าข้างใน ไม่มีเรื่องตัวกูของกูแล้วข้างนอกมันวิเวกเอง ย้ายข้างในใจมีเรื่องตัวกูของกูแล้วข้างนอกจะวิเวกเอง แม้จะไปนั่งอยู่ท่ามกลางสิ่งอึกกระทึกครึกโครมหรือว่ากลางแดดกลางฝนกลางอะไรก็สุดแท้ ถ้าข้างในไม่มีเรื่องเป็นตัวกูเป็นของกูแล้วข้างนอกจะวิเวกเองโดยอัตโนมัติ